สวัสดีครับ วันนี้จะชวนไปทำขนมไทยครับ เดี๋ยวเราจะทำขนมไทยธรรมดาที่ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ลอดช่องครับ แต่ว่าจะน่าสนใจแบบไหนไปดูในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมแป้งลอดช่องขาวก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำสะอาดลงไปครับ ตามด้วยน้ำปูนใส คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปกวนในกระทะเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการกวนแป้งขาวนะครับ ก็เทแป้งลงในกระทะเลยครับ จุดเตาแล้วก็กวนเลยครับ ตอนนี้นะครับผมกวนมาเนี่ยตัวแป้งนี้ก็จะเริ่มที่จะมีการจับตัวเริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเบาไฟนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการกวนต่อไปนะครับ เราก็จะกวนไฟกลางค่อนข้างอ่อนไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับแป้งเนี่ยมีความเหนียวหนึบเลยนะครับ ก็ตอนนี้แป้งสุกแล้ว เดี๋ยวเราตักใส่พิมพ์แล้วก็ไปหยอดกันเลยครับ นี่นะครับผมก็เตรียมน้ำสะอาดไว้แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยนะ แล้วก็จะทำการบีบตัวแป้งนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพิมพ์บีบลอดช่องนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะมีเป็นตัว body มันกับตัวกดนะ เป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะตัก ในส่วนของแป้งนะครับ มาใส่ใน ในตัวตัวของตัวบีบเลยนะ ตักเข้ามาแบบนี้ ร้อนๆแบบนี้เลยครับ นะตักตอนร้อนๆแบบนี้แหละ จากนั้นก็ใส่ตัวกดไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับก็ทำการบีบเลย นี่ครับเวลาบีบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้พายคนด้วยนะ ให้มันกระจายตัวกันด้วยนะ นะครับ แล้วก็บีบค่อยๆบีบครับ หย่อนไปเรื่อยๆนะครับ สวยงาม ตอนนี้ตัวลอดช่องของเราก็เย็นแล้วนะครับเราก็ตัก ตักใส่อ่างผสมรอไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งชาโคนะครับผมก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะครับ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังครับ ผงชาโคนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปครับ จากนั้นก็ใส่น้ำปูนใสลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันเลย ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปกรองหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำไปกวนเลยครับ จากนั้นจุดเตาเลยครับ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนแป้งสุกเหนียวเลยนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับตัวแป้งเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะจับตัวกันละผมก็จะเบาไฟใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนครับ กวนไปเรื่อยๆเลยนะครับกวนจนเหนียวเลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้แป้งสุกแล้วนะครับแป้งเหนียวเลยนะดูฮะ เนี่ยเหนียวข้นเลย เดี๋ยวเราไปบีบลงน้ำเย็นกันเลยครับ เราก็ บีบแป้งเลยนะครับลงไปเลย แล้วก็คนนะครับให้ตัวขนมเนี่ยกระจายตัวดีนะ อ่าตอนนี้นะครับในส่วนของตัวลอดช่องสีดำของเรานะครับก็เซตตัวดีแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราก็ตักมา รอไว้ในอ่างผสมอีกใบนึงเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ลอดช่องดำขาวมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมทำกะทิกันเลยนะครับเรามาเตรียมทำกะทิกันเลยนะครับผมก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทำการละลายน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะครับ จุดเตาเลยนะครับแล้วเราก็จะทำการละลายน้ำตาลมะพร้าวครับ ตอนนี้นะครับน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายดีแล้วนะ ผมก็จะใส่หัวกะทิลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันเลย ผมก็ใส่ใบเตยลงไปนะครับสองใบนะครับเพิ่มความหอมนะ ตามด้วยเกลือป่นครับ ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับเราก็จะเคี่ยวน้ำกะทินะครับให้น้ำกะทิเดือดนะครับให้กลิ่นของใบเตยออกขึ้นมานะครับเราก็ ตักเสิร์ฟได้เลย ตอนนี้น้ำกะทิเราเดือดแล้วก็ปิดเตาเลยครับ เตรียมเสิร์ฟลอดช่องกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลอดช่องหยินหยางของเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อน <laughs> นะ โอ้ความน่าสนใจคือแบบเราไม่เคยเห็นลอดช่องที่แบบเป็น สีดำๆแบบนี้เนาะปกติก็จะเห็นสีเขียวเนาะ อืม อืมอร่อยอะ ตัวลอดช่องเนี่ยจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวน้ำกะทิเนี่ย จะเป็น กลิ่น หอมกะทิหอมน้ำตาลมะพร้าวนะครับหวานๆเค็มๆมีกลิ่นใบเตยอ่อนๆอร่อยมากๆเวลาผมขายเนี่ยผมก็จะขายใส่ถ้วยแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นถ้วย ขนาดเดี๋ยวผมเช็คให้ อ๋อปากเก้าสิบห้ามิลนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเราก็ใส่แยกใส่เป็นถ้วยแบบนี้ครับเป็นถ้วยขนาดห้าออนซ์นะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันครับว่าสำหรับ ลอดช่องหยินหยางของเราเนี่ยต้นทุนต่อชุดเนี่ยเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับแต่สูตรนี้ก็ทำง่ายนะอร่อยด้วย สีดำมันเก๋มากเลย อืม ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของลอดช่องหยินหยางกันหน่อยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ ปริมาณที่ทำได้นะครับ เราทำได้ทั้งหมด สามสิบ ชุดนะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีในส่วนของแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลังนะครับ จะมีน้ำปูนใสน้ำสะอาด ผงชาโคนะครับ มีกะทิน้ำตาลมะพร้าวเกลือ แพคเกจจิ้งเราจะใช้เป็นถ้วยเพชร สองร้อย จี จี นะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มเราจะใส่ถ้วย ห้า ออนซ์นะครับ วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมก็ใส่ค่ายิวไปนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผมจะมีค่าเผื่ออื่นๆให้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปนะ สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด สามสิบ ชุดนะครับ ต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบหก สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด สตางค์ สมมุติผมขาย ยี่สิบ บาทนะครับ จะได้กำไร เก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ เราขายได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็สำหรับเมนูนี้สร้างความแปลกใหม่ให้กับลูกค้านะครับ เวลาเห็นลอดช่องปกติจะคุ้นเคยกับสีเขียวใช่ไหม วันนี้ของเราเป็นสีขาวดำนะครับ ทำให้ดึงดูดความน่าสนใจของลูกค้าได้นะครับ ที่สำคัญช่วงที่มีการไหว้ราหูเราสามารถนำ ลอดช่องสีดำมาทำขายได้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มโอกาสในการขายเปิดตลาดใหม่ด้วย ลองนำสูตรนี้ไปฝึกทำดูนะครับ